พระนเรศวร ฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลาดตะการตานะครับจากชมรมนาฏศิลป์นะครับ และตามด้วยริ้วขบวนของสีม่วงป้ายสีชมพูได้แก่เด็กหญิงชฎาพรปิ่นประดับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6และตามด้วยริ้วขบวนสีฟ้านะครับผู้ถือป้ายสีฟ้าได้นะครับผู้ถือธงนะครับพานุฉิมอ่อง นะครับและก็ลีดเดอร์นะครับของสีฟ้านะครับตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 สีเขียวกับสีส้ม นะครับมีฟุตบอลด้วยนะครับอนุบาลปีนี้สนุกสนาน นะครับสนุกสนานมาก นะครับสีเขียว ครับพร้อมลูกโป่งสีส้มน่ารักมาก ครับ และตามด้วยริ้วขบวนของสีม่วง ป้ายสีชมพูไอ้สีม่วงโทษทีป้ายสีม่วงได้แก่เด็กหญิงอาทิสาศึกษาพร้อมดรัมเมเยอร์สองคน ครับสวยงามครูอุมาพรสวยศรี
ที่เคารพ กระผมนายสวงวรอินทร์ ในนามคณะกรรมการผู้จัดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ โรงเรียนเทศบาล2วัดคูหาสวรรค์มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ โรงเรียนเทศบาล2วัดคูหาสวรรค์ ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันนี้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อ 3 เพื่อการเล่นกีฬาเป็นแรงกระตุ้นให้นักเรียนมีน้ำใจ เป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้รักสามัคคี ช่วงชั้นประถม ฟุตบอลที่ 1 ถึงระดับชั้น
ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครพิษณุโลก คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ ท่านสมาชิกสภาเทศบาล รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ ของโรงเรียนเทศบาล2วัดคูหาสวรรค์ในวันนี้ การเป็นนักกีฬา ผมขอชื่นชม ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูโรงเรียนเทศบาล2วัดคูหาสวรรค์ที่ได้มาเป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านในวันนี้ ท้ายสุดนี้ผมขออวยพร ให้การแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาล2วัดคูหาสวรรค์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ขอเสียงปรบมือนะครับการเปิดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์นะครับของโรงเรียนเทศบาล2วัดคูหาสวรรค์ครับ ต้อนรับนักกีฬากลุ่มคบเมือง เสียงปรบมือดังครับ นะครับนักกีฬากลุ่ม
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เสียงปรบมือให้กับผู้แสดงนะครับ
ออกไป
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
มาสิดวงอาทิตย์
ของโรงเรียนเทศบาล2ครับ
กิ่งก้านและใบแผ่กว้างออกไป มาสิหยาดฝน มาสิดวงอาทิตย์
สีฟ้าหน่อย โอ้นี่ได้ 85 สุดท้ายแล้วนะสีชมพูสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายขอเสียงสีชมพู พอไหมพอไหม รายการแรกครับ
ขอบคุณครับ
หยุดนิดนึงนะครับ รายการแรกนะครับเป็นการแข่งขัน วิ่ง 60 เมตรชายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ พร้อม
อธิบายนะครับพอกรรมการเป่า
โอเคนะครับตอนนี้จะทำการปล่อย รายการแรกนะครับ มาแล้วครับวิ่งออกมา นะครับ มาดูในสนามกันนะครับเป็นการปล่อยตัวนักกีฬานะครับ ปล่อยออกมาแล้วครับตอนนี้ รายการวิ่ง 60 เมตรหญิง ชั้นประถมศึกษาปีที่
เป็นการแข่งขันในรายการ
ฟ้าสีม่วงโอ้โหเล่นนิดนึงครับสีม่วงเสียหลักนิดนึงแต่สีขับมาได้วิ่งเข้ามาใครจะให้ไปก่อนโอ้โห
เสียง
โค้งนอกสีฟ้าครับโค้งนอกสีฟ้าแต่สีม่วงตัดมาแล้วครับสีม่วงตัดมาแล้วฟ้าไม่ยอมครับฟ้าม่วงชมพูอีกแล้ว